ควายงามเนาะไม่ใหญ่เนาะ ตัวผู้ว่าตัวแม่นี่ โอ้ เขางามขนาดเลย อันนี้คนงามอันนี้ฮะคนงามจูงควายเลี้ยงควายเนาะ โอ้ยสะอ่อนบ้านเพื่อนพี่น้อง บ้านอ้อเมืองคูนคำครับ วิถียามเย็นครับ เลี้ยงควายเลี้ยงงัวจูงงัวกลับเมื่อบ้านครับ เข้ากับกำลังงามกำลังจะออกงวงครับ เสน่ห์เมืองลาวครับกับหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ นี่คือทางเข้าบ้านอ้อเมืองคูนคำแขวงคำม่วนครับอยู่ห่างจากปากทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ เป็นทางดินแดงครับ บ้านอ้อนี่เป็นหมู่บ้านติดริมน้ำหินบูนนี่ครับบ้านนี้วิวงาม บรรยากาศน่าอยู่ร่มรื่นครับ อ่าพี่น้องขี้ตมมานะ แต่มันแห้งแล้วขับง่ายอยู่ เมื่อยบ่ <laughs> แข็งแรงขนาด
โอ้แดนคำมวนงามแท้งามจริงสาวละนวลผ่อนเดินเล่นกลางทุ่งนาโอ้แดนคำมวนงามแท้งามจริงรักในหัวใจ งามยิ่งมากัน
อ่าถูกแข็งแรงแท้เก่งขนาดเนาะ ให้มาส่งบ่ บ่บ่จักปีแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย จนบ่ยอมให้ไปส่งครับพี่น้อง งัวเจ้าบ่นี่ โอ้งามเนาะ ป้าแข็งแรงเนาะตามเขาเมาก็เราจะแล้วเนาะ
เออ
โอ้พี่น้องเลย
เขาอันนี้มันปั้นบ่ได้สี่
ครั้งแรกในชีวิตเลยผมเห็นเพื่อนตำข้าวเมากินพี่น้องแบบบ้านๆโบราณเลย
สี่สี่ สี่บ่ได้ตำเอา
โดย กินหอมเนาะข้าวไหม้เลยเนาะไอ้เนาะ
อ่า
ตำซุมือตำขายบ่พอนี่
ตำกินเนี่ย
ตำไม่กินนี่บ่ะโอ้แบ่งกินเด้อ
ตำกิน
แบ่งกินจัก ร้อยโลเด้อ <laughs> โอ้ควายงามเฮงเลยควายนะ บรรยากาศวิถีชาวลาวครับพี่น้องใช้ชีวิต ยามแลงครับหาอยู่หากินพัดเข้าตามข้าวเม่าครับพี่น้อง พ่อใหญ่ครับข้าวเม่านี่เฮาตำและพัดจักรอบนี่จังได้กินนะนะ
โอ้มันเท่าไหร่
สี่ห้าร้อยคนนะ
ตามนั้นนี่มึงเคยกินแล้วคือสักแรงตำ
กินหอมๆเป็นตาแซ่บพี่น้องเลย
บอกมาแอบทำ
โอ้กินข้าวหอมๆครับพี่น้องทั้งเป็ดทั้งไก่เลี้ยงเนาะขยันเนาะ อยู่กับธรรมชาติบ้านนาเลยพี่น้องเลย ป้าไก่ไหม มาเลี้ยงเด้อครับต้มสองตัวเด้อเอ้ยเด้อ <laughs>
เอาตัวมันก็เจ้ากินแรงหรอวะ
โอ้พี่น้องเอ้ย กำลังจะได้กินเนาะ
ทุกข์ยากหลาย
โดย
บ่มีห้องซ้ำห้องสี
โดย
บ่มีรถยนต์รถเย็นจอดแจกน้ำตารางตะลิน
ฟ้าวหาลูกเคยมาตำซอยเด้อ
มีแต่รถไถนา
บ่มีบ่โอ
มีแต่รถ้ไถมีแต่รถไถนารถยนต์รถเย็นรถ
โดยโดยโดย
นี่แหละลาดควาย
กระบะวีโก้นี่บ่มี
อ๋อโดยโดยโดย
ยากหลาย
กินน้ำได้พี่
บรรยากาศระหว่างทางเข้าบ้านอ้อเมืองคูนคำ ส่วนหลายชาวบ้านก็จูงงัวจูงควายแล้วก็มานั่งซุ่มกันอยู่แคมทางก่อนที่จะเข้าเมืองเฮือนพี่น้องครับ เขากำลังจะได้เกี่ยวพี่น้อง หมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยป่าเขาหินปูนครับสวยงามตลอดทางเลยพี่น้อง นี่คือวิถีมนต์เสน่ห์ เมืองเต็มไปด้วยธรรมชาติสวยงามครับ ก็แวะมาเที่ยวกันได้ครับพี่น้องระหว่างการเดินทาง มาเที่ยวถ้ำกองลอครับซึ่งเป็นถ้ำน้ำร้อนและก็เป็น บ่อนท่องเที่ยวสำคัญที่บริเวณแถวนี้ครับพี่น้อง มีเวลาว่างก็แวะเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านชาวลาวตามรายทาง บ้านอ้อ บ้านน้ำนอนบ้านโพนแยง บ้านกองลอครับสวยงามตลอดเส้นทางเลยพี่สาวเพิ่น ขี่มอเตอร์ไซค์เลาะขายเลขครับพี่น้องเลขลาวนะ ควายเพิ่นเขางามครับตัวนี้ครับพี่น้อง นั่งซุ่มกันครับตามภาษาคนไทยบ้านครับ
แดน Khammouane งามตามทิวเขา ดินแดนงามสาวลาวโสภาแสงตะวันสาดส่องใจเรา เมืองสงบบ้านเกิดที่นี้ แม่น้ำซีไหลหลั่งเต็มฝั่งพัดพาความฝันลอยตามกระแส สาวลาวงามงามเดินเล่นยามเย็น ใจฉันเพลินยามพบเธอ โอ้แดน Khammouane งามแท้งามจริงสาวลาวนวลผ่องเดินเล่นกลางทุ่งนาโอ้แดน Khammouane งามแท้งามจริงรักในหัวใจ งามยิ่งมากัน แดน Khammouane สุขใจทุกคืนวัน เสียงเพลงฝันหวานหูเพลินใจ บรรเลงเพลงร้องรอคอยความรัก ยิ้มชุ่มชื่นดินแดนนี้เลย ท้องฟ้าฝน มวลเท่าแสนไกล ตะวันลาน้ำตาหลั่งย้อยแต่ใจยังคงฝันว่าสักวันจะพาน้องร่วมทางแสนนานโอ้แดน Khammouane งามแท้งามจริงสาวเรานวลผ่องเดินเล่นกลางทุ่งนาโอ้แดน Khammouane งามแท้งามจริงรักในหัวใจ งามยิ่งมากัน